สวัสดีครับพี่น้องครับ ฮอดแล้วครับ เขาตาโล พัทยา ชลบุรี ครับ รถบัสยังบ่ทันได้มาฮอดครับ รถ คอสตูม รถลัง รถหยังก็บ่ทันได้มาครับ มีแต่รถทีมเวที มาฮอดก่อน แล้วก็รถสังกะสีแล้วก็รถไฟครับ รถจอ ครับ บรรยากาศเดิมๆครับที่คุ้นเคย มาเล่นหลายเที่ยอยู่ครับ รอเพิ่นมาบอกครับก็จิลงเวทีเลย เพราะว่าบ่รู้ว่าเพิ่นให้หันไปทิศทางเก่าที่เราเคยตั้งบ่ ก็สิรอเบิ่งเพิ่นอีกรอบหนึ่ง เอาจั่งใด
นี่หน้าเวทีขึ้นนี่
อืม
ลงไปนี่หลังเวทีรถบัสจอดอยู่ใต้รถบัสจอดข้างหลัง รถ ทุกคนเนี่ย
ครับ เดี๋ยวเบิ่งปล่องให้เขาเข้ากัน รอลูกน้องไปกินข้าวนะครับ ปล่องนี้หกล้อเข้าบ่ได้ แต่เข้าข้างหลังได้อยู่ ผมเคยเข้ามาอยู่ เขาตั้งเวทีก่อนว่าติ ยังบ่ทันได้ตั้งตู้ลำโพงรถเข้าได้อยู่ เออมาพัทยา อากาศเย็นสบายดีอยู่ครับ น้องก็พากันทยอยไปกินข้าวครับ กลับมาแล้ว ผมกินลาบก้อยซอยห่างเรียบร้อยแล้วครับ ฝากท้องไว้กับอาจารย์อามมื้อนี้ ลาบก้อยต้มแซ่บแซ่บ ได้พิกัดแล้วก็สิฟ้าวตั้งแต่เช้าครับ มันสิได้บ่ร้อน ได้พักผ่อนโดนโดน
เข้าอย่างพี่
ได้หยังกิน ตาอ้วก
ไก่
ฮะ
ไก่
<laughs> ร้านค้าอยู่ไสน่ะคือได้เอ็มร้อยมา
เซเว่น
โอ้ ไปเซเว่น ดีแล้วไปหาเบิ่งน้ำยาบ้วนปากก่อน โอ้ ว่าแล้วเห็นซุมนี้นั่งกินมาม่าเลย เบรกดีบ่
อ๋ออันนี้หักตอนไหนวะ ถอย
มันติดบ่
ฮะ
มันติดบ่ ถ้าติดเอาลวดมามัด
ติด
เอากาวมาหยอด
เฮ็ดหยังก็เฮ็ด
ได้จ้ะ
เออ กระปุกอันนี้ยังไคแน่เว้ย เหลียวเห็นน้ำมันแน่เว้ย ฮอดก่อนหมู่ครับ บักหล้าผม 150 กิโลแล่น 2 ชั่วโมงพอดีครับ โอ้ รถติดคัก ฮอด 6 โมง ออกมาจากพุ่นตี 4 20 นาที ฮอดพี้ 6 โมง 20 กว่านาที อ้วนเข้าคันที่สอง ไตเติ้ลออกัสตามลำดับครับ หาซื้อเอ็มร้อยกาแฟอยู่เซเว่นมากินจักบาทกันครับ เอาแฮงก่อน บ่ทันได้เพิ่มน้ำตาลในเลือดเลย เอากระเป๋าตังค์จักบาทกันนะ นกคุ่มไปกินหยังน้ออาจารย์นกคุ่ม กินง่ายอยู่ง่ายครับผู้เฒ่า คือมีข้าวกล่องกินแท้
โอ้ยเว้นเด้เว้นอยู่ตรงนี้เด้
คือมีข้าว เซเว่นแท้มีตังค์แท้ล่ะ
อ๋อก็ยังเบิกอีกอยู่นะ
โอ้โหคือเว้าแมวๆแบบนั้น บ่ได้สีกใบบักขามได้เดะนี่ โอ้หิ้วถุงไผถุงมันเลยลูกน้อง ไอ้หยอยไอ้หยอย หมากัด หมากัด ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ครับสวัสดีครับ หาซื้อของจากบาทก่อนบัดนี้ ชาวพัทยา